ครับ มื้อนี้ซุ้มดีดีฟาร์มพามาเบิ่งบ่าวเอเก็บน้ำยางครับมื้อนี้ หลังจากที่เพิ่นกรีดไปเมื่อคืนนี้ ผมบ่ได้มากรีดนำดอก มีแต่บ่าวเอเพิ่นทำงานเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ผมหนาวหลาย เลยบ่ได้ลงมา มื้อนี้มาเบิ่งบ่าวเอเก็บน้ำยาง เป็นไงบ่าวเอ ฮะ น้ำยางนี่ฮะ
เก็บไปขาย
ฮะ
เก็บไปขาย
ขายอยู่ไสล่ะ
เก็บไปทางไหนขาย
ฮะ เก็บใส่ถังไว้บ่นี่ฮะ เอาไว้ได้จักมื้อนี่ฮะ
แล้วแต่
ฮะ
แล้วแต่สิเอาไว้
เอาไว้ 10 มื้อได้อยู่บ่นี่
ได้
ฮะ
ได้
อ๋อ ได้อยู่ซะ
ฮอดเดือน
ฮอดเดือนว่าซั่น เก็บไว้ได้เป็นเดือนติซะ เฮ้ย เขารับซื้อโลจักบาทนี่ฮะ
แล้วแต่เปอร์เซ็นต์ยาง
อ๋อ ถ้าเปอร์เซ็นต์ดีเด้ โลละ 300
โลละ เดี๋ยวนี้โลละ 40
40 บาท
เปอร์เซ็นต์ หักเปอร์เซ็นต์ยาง
อ๋อ นี่การหักเปอร์เซ็นต์นะเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าซั่น ทุกอย่างต้องมีเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น ถ้าบ่มีเปอร์เซ็นต์ขายบ่ได้ว่าซั่น เดี๋ยวตามไปเบิ่งเพิ่นหิ้วไปไสนี่ฮะ มันลอยสุมผู้เดียวจัก ขายสุมผู้เดียวจักนี่ฮะ ฮะ เทใส่กรวยอย่างดีเลยนี่ เทใส่กรวยบ่ได้ตองบ่หยังวะนี่ คักอยู่ อ้าย ว้า สองถังนี่จักวันก็
4 วัน
ฮะ
4 วัน
4 วัน 4 วันเด้อพี่น้อง สองถังนี่ นี่ ถังสองถังนี่ 4 วันเพิ่นว่า 4 วันจั่งขายเทื่อหนึ่ง ว่าง่ายๆก็อาทิตย์หนึ่งซะ เนาะ
อาทิตย์หนึ่งขายเทื่อหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งขายเทื่อหนึ่งว่าซั่น เต็มถังนี่ ยังคือบ่เอาคุมานำ
สิขึ้นรถไปอีก
ขึ้นรถมา ขึ้นรถมา ไอ้พี่น้องเอ้ย เบิ่งลมพุ้น โอ้ บรรยากาศตอนนี้ 18 องศาเสียดๆ 18 องศาเสียดๆ ว่าซั่น บรรยากาศในสวนยางเย็นดีหลาย แต่ปูสาดนอนอยู่นี่แหละบัดนี้ฮะ นอนเว็นได้บ่แม่นว่าหยัง อากาศดีหลาย ขนาดต้นนี้ยังหย่ออยู่ครับนี่นี่นี่ อย่างนี้เลย มันยังยดลงอยู่นี่ นี่ โอ้ ปอกปอก
แม่เก็บแล้วบ่พุ่น
โอ้ปอกปอก ยังไหลลงอยู่นี่ฮะ ขากอยู่น้ำยางยังหย่อยอยู่ ช่วงนี้ยางบ่ค่อยออกมาได้มันสิเข้าฤดูแล้งแล้วครับ อากาศหนาวอยู่แต่สิเข้าฤดูแล้งเนี่ยนี่มีดเดียวเลยนี่ แต่ช่วงปลายฝนปีใหม่นี่ มีดเดียวเต็มโปครับ แต่ตอนนี้เขาฤดูแล้งเลยบ่ค่อยออกปานใด ยาง คักอยู่ บ่าวเอเพิ่นของในการเก็บยางการกรีดยาง คักอยู่ โปนี่เกือบเต็มเหมือนกันนี่ โปนี่ เกือบเต็ม โปนี่เกือบเต็มเหมือนกันนี่ หักอยู่หัวยังดังปวดโหลดมันงามไอ้หักลงมานี่ เอาเห็นของหาในการเก็บยางกันโอ้ย หักอยู่การเก็บยางเพิ่น เต็มคูจังเสานี่ฮะ
อืม
เออว่าซั่น เออบ่เต็มคูจักเทื่อได้กำลังได้เครื่องคูเอาไปใส่ อันนี้ไว้ว่าซั่นใส่ถังไว้ว่าซั่น
มันร้ายมันหล่นนะ
เดี๋ยวสิพา ย่านเตะงาไม้ล้มพาล้มย่านน้ำยางเหี่ยวเบิดว่าซั่นก็เลยเอาไว้ก่อนว่าซั่น
ไอ้ที่มันนักมันเสียดออก
อ่า มันสิไหลออกคือเก่าว่าซั่น เก็บมามื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บยางนะครับมื้อนี้ บ่ว่างมื้อนี้ฮะบ่ว่าง <laughs> เดี๋ยวเก็บยางเลยพาไปลงห้วยต่อเด้อนี่ฮะ ไปหาปลาว่าซั่น เก็บยางเลยพาบ่าวเอสิพาไปหาปลาว่าซั่นหาปลาหรือหากุ้งบ่ฮะ
เบอร์สอง
หาปลาก่อนหาปลาก่อน สิพาไปหาปลาก่อน กุ้งมือใหม่ว่าซั่นกุ้งเพิ่นเลี้ยงไว้เลยกุ้งเพิ่นว่าเดี๋ยวยามใดก็ได้ว่าซั่นกุ้งฮะ ขังไว้ในห้วยว่าซั่น กุ้งเพิ่นขังไว้ในห้วย เดี๋ยวพาไปเอากุ้งมื้อหน้ามื้อนี้เก็บยางไปหาปลาเลยจักหน่อยก่อน หลังจากที่เก็บยางแล้ว ตอนนี้เวลา9 โมง 10 โมงแล้วตอนนี้ เหี่ยวผิวเลย เก็บยางมื้อนี้คือบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้
ปีใหม่
ฮะ หยุดปีใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ย้านโควิดพร้อม
ย้านโควิดว่าซั่น แต่ผมก็ยังบ่ย้านดอกโควิด ผมตามล่าโควิดโลด แต่ว่าตอนนี้หนีโควิดมาก่อนตอนนี้ เดี๋ยวว่างๆ นี่ไปตามล่าโควิด อย่าให้มันมาตามล่าเฮา เฮาต้องตามล่ามันก่อนนะครับ เดี๋ยวสิมา อันนี้ สิงเฮาต้องสิงมันก่อนว่าซั่น ต้องสิงโควิดก่อนว่าซั่น ต้องตามล่ามันก่อนว่าซั่น เดี๋ยวบ่าวเอมันตามมาเก็บยางก่อนมื้อนี้ว่าซั่น คักอยู่ เก็บเป็นเก็บ แต่ว่าอากาศหนาวเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หนาว 2 วันเลย แต่มาฮอดซุ้มแม่นลมหนาวโลด อากาศเย็นขนาด อาบน้ำต้องอาบน้ำตั้งแต่พี้บ่ายโมงบ่าย 2 พี้ อาบยามค่ำบ่ได้หนาว เดี๋ยวสิช็อก ช็อกโดยอากาศหนาว มันว่าอากาศหนาว น้ำก็แบบเย็น น้ำยางจนสิเป็นวุ้นเนาะพี่น้อง น้ำยางจนเป็นวุ้นเนาะ จักเย็นบ่เย็นแหละ ถ้าแม่นลดลงอีก 2 องศานี่เป็นวุ้น เพราะอากาศเย็นหลายเนาะ คักอยู่ ความเย็นหนาวไว้จักฮอดสงกรานต์ไคอยู่ แต่กะโปนี่คือมีสองทางนี่ฮะ ฮะ
เอาสองทาง
ว่าเอาสองทางว่าซั่น พี้มีฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ทางพี้มีกะโปหนึ่ง กะโปหนึ่งอยู่ใต้ต้นเดียว อีกกะโปหนึ่งอยู่เทิงพี้ ต้นนี้มันออกหลายว่าซั่น เลยใส่สองกะโปว่าซั่น วันนี้ผมมาเป็นผู้พากย์เด้อวันนี้ฮะ ว่าง่ายมือกล้อง มือกล้อง คักอยู่ เคิ่งถังเลยพี่น้องเอ้ย เคิ่งถังเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เด้ อันนี้บ่เอาบ่นี่ เอาไว้มื้ออื่นบ่ หน่วยเดียวไว้มื้ออื่นพุ้นล่ะ ต้นนี้ เอาต้นมันหลายๆ ก่อนว่าซั่น คลิปนี้บ่มีหยังมากมายเด้อพี่น้องเอ้ย มันย่างเล่นสวนยาง เบิ่งบ่าวเอเก็บยาง มายังบรรยากาศเย็นดีหลายช่วงนี้ มาเบิ่งบ่าวเอเก็บยาง เพิ่นหยุดโรงเรียนหยุดปีใหม่ว่าซั่น หยุดปีใหม่หนีโควิดคือกันว่าซั่น หนีโควิดแล้วฉลองปีใหม่ ฉลองปีใหม่ จักมื้อก็จั่งมากรีดเทื่อหนึ่งนี่ฮะ หาบ่าวเอ
สองมื้อพัก
สองมื้อพักเทื่อหนึ่งว่าซั่น สองมื้อพักแนวใด
ก็หยุดกรีด
บ่แม่นสามมื้อพักเทื่อหนึ่งบ่
บ่
เอาสองมื้อพักเทื่อหนึ่ง
แม่น เอาสองมื้อพักเทื่อหนึ่ง
สองมื้อพักเทื่อหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอ้ย คักอยู่ โอ้ เครือเครื่อง ขนาดตำเครือเครื่องยังโป่งเนาะ แต่แม่นผมตำนี่ขาขาดพู้น เครือเครื่อง มีหนามพร้อม อันตรายนี่ หนาม เลือดไหลเลือดย้อย ตัวยังย้อยปอกๆ อยู่ หลีกจักแถวเบิดนี่ฮะ สี่
สี่แถว
หลีกสี่แถวว่าซั่นพี่น้องว่าซั่น เดี๋ยวเพิ่นสิพาไปหาปลาอยู่ ให้บ่าวเอเอ็กเล่นเจอมาอีกแล้วมื้อนี้ วิบากแล้วมื้อนี้ว่าซั่น วิบากเสือเพิงมีบ่วิบากฮะ
ยังน้อยหนึ่ง
ยังน้อยหนึ่งว่าซั่นเด้อ <laughs> ไปเจอเสือเพิงมันแล่นโลด ถ้ามีเสือเพิงนี่จูงโลดว่าซั่น ไกลปานใดก็ต้องจูงมาว่าซั่น บ่จูงบ่ได้ว่าซั่น คร้านกลับไปเอาอีกว่าซั่น <laughs> เอ็กเล่นเจอ เอ็กเล่นเจอเนาะ <laughs> ใครสิเต็มผู้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ไปเทก่อนบ่นี่
เทก่อนอยู่
ไหน เอามา มาเทก่อน โอ้ ตอดู ตอดูตัวนี้ 300 ปีเด้อ ตอดูตัวนี้ฮะ 300 ปีพี่น้อง ตอดู ได้อยู่ประมาณเจ็ดแปดคนโอบจังออกมานี่ ต้นดูตัวนี้ประมาณ 300 ปีนี่ 300 ปี ตอดูตัวนี้ ใส่เต็มถังแล้วบ่ นี่เกือบเต็มกระโปพี่น้องเอ้ย นี่ต้นนี้ โอ้ เกือบเต็มโป๊ะ คักอยู่ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บน้ำยางนะครับ เก็บน้ำยางนำกันนะครับมื้อนี้ โอ้ เกือบเต็มโป๊ะ บ่าวเอเพิ่นพามาเก็บน้ำยางมื้อนี้ บ่แม่นว่าพามาเก็บก้อนยางนี่ เก็บน้ำยางมื้อนี้ ย่างขาลอยล่ะ นี่เกือบเต็มโป๊ะกันครับ เกือบเต็มโป๊ะ ต้นน้อยก็เลยออกน้อยครับ ต้นนี้ต้นน้อยก็เลยออกน้อย เต็มโป๊ะครับ เต็มโป๊ะ มาเก็บสี่คนนะครับ แม่ บ่าวเอ เที่ยง เที่ยง เกือบเต็มโป๊ะ ตัวนี้เกือบเต็มโปพี่น้องนี่ เกือบล้นผู้ ตากอยู่ เกือบล้น โอ้ กระโปเดียวเกือบเต็มกูโอ้ยกระโปนี่ บ้านยังหย่อยคือเก่าอยู่ปกปก เดี๋ยวโกย เดี๋ยวมาหายใส่ทางไว้ก่อนครับ วันเครื่องคู่เลย เดี๋ยวมันเต็มเดี๋ยวมันเต็มเดี๋ยวพาคู่ล่มเดี๋ยวสิความ <laughs> นั่นสิความเลยครับ เต็มโป๊ะ เกือบเต็มถังเลยครับอีกคู่หนึ่งเต็มถังนี่ เหลือถังหนึ่ง เก็บกันต่อครับ